นี่คือเมืองที่ถือกำเนิดจากผู้คนที่หนีไฟสงครามนะครับ ข้ามโขงมาพร้อมด้วยน้ำตา ผ่านการไล่ล่า ผ่านการพลัดพราก แต่ด้วยความรักและความสามัคคี และความอ่อนโยนของชาวสยาม จึงได้โอบอุ้มให้พวกเขาเนี่ยปักหลักก่อเกิดเป็นชุมชนเล็กๆที่อบอุ่นนะฮะ อุดมไปด้วยภูมิปัญญา และรากเหง้าแห่งความทรงจำ และที่นี่คือบ้านปะอาว จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากที่เรานะครับแวะบ้านปะเอาทำทองเหลืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดินทางไปต่ออันนี้นิดนึงนะฮะถึงวัดบูรพาเหนือนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ที่เรากำลังจะไปนะครับ ก็พอไปถึงนะฮะก็ได้เจอหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ ออกมาต้อนรับอย่างดีนะครับ พาเรานะฮะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ด้วยตัวเองนะครับ เปิดกุญแจหนึ่งดอก แล้วก็เพื่อเปิดให้เราดูคนเดียวสองคนเลยนะ โดยมีแก๊งน้องหมาน้องแมวนะฮะเดินต้อนรับมาเป็นขบวนนะฮะเป็นไกด์กิตติมศักดิ์ของเรานะครับ ก็ดูกันไปสองชั้นนะครับ ซึ่งแบบน้องหมาน้องแมวก็น่ารักมากๆครับ เป็นงานสุดๆเลยนะครับ หมอสวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับ ขอขอเข้าชม เข้าชมได้นะ มาถึงแล้วนะครับ จากที่หลงทางกันมาหลายหลายเวลา <laughs> ก็จริงๆเราไปชมวิธีการทำมาแล้วเนาะแล้วก็มาตรงนี้จะเป็นศูนย์ อนุรักษ์นะครับ เป็นของ พื้นเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน บ้านปากอ่าว <laughs> เป็นคนพูดไม่ชัดเธอไม่ต้องซีเรียสนะ ซึ่งอันนี้จะเป็นของแหล่งสะสมของโบราณนะ แล้วก็มีของที่พบเจอที่เนี่ยอยู่เต็มเลย เต็มเต็มเนี่ยเลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยได้ความเมตตาจากหลวงพ่อนะครับ จริงๆอ่ะไม่ได้เปิด ให้ชมเป็นสาธารณะเท่าไหร่ แต่ว่าเปิดได้แต่ว่าต้องมีคนมาเปิดให้ แล้วก็ประสานงานโทร คนที่เป็นแบบหาเบอร์จาก Facebook ก็แหละ <laughs> แล้วเขาก็เมตตาเราเนาะก็มาเปิดให้เราชม แล้วก็ จะพาเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง ก็ เป็นโชว์แบบเขาเรียกนะ เดินแบบแกรมอีกแล้วนะฮะ เป็นการท่องเที่ยวแบบติดแกรมนะครับ อยู่กันแบบคนเดียวเดินไปชม ถ้าใครสายชอบ สะสมของโบราณเนี่ย แนะนำเลยต้องต้องมานะครับ